ทักทายสบายดีครับ กับวันที่ 1 กันยานะ วันนี้ วันที่ 1 กันยา 2568 นะครับ ก็ทำคลิปครับก็ เรื่องอ้อยเหมือนเดิมครับ แต่วันนี้ก็จะมาคุยกันในเรื่องว่า หน่ออ้อยแบบไหนที่ควรเอาไว้หรือไม่ควรเอาไว้ครับ ว่ามันจะโตหรือไม่โตนะ ก็บางทีการตัดสินใจของคนปลูกอ้อยเนี่ย ถ้ามือใหม่ๆก็จะไม่ค่อยรู้หรอกครับ แต่ถ้ามือฉมังฉมังเก่าๆแล้วเขาก็รู้ดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำครับ เวลาเราลอกกาบอ้อยเนี่ยนะ มันต้องเข้าใจผมก็เชื่อว่าหลายหลายคนก็เป็นอ่ะโอ้อันนี้ก็เสียดายอันนั้นก็เสียดายนะหน่อมันอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหน่อที่ขึ้นมาจากทีหลังนะยิ่งถ้า อ้อยที่ไม่ค่อยได้ลอกกาบเนี่ยมันไม่ค่อยถูกแสงน่ะ ไอ้หน่อเล็กๆส่วนมากจะโอกาสที่จะรอดไปเป็นลำๆเนี่ยมันยากนะครับ มันยากมาก เพราะว่าถึงเกิดมามันก็ลำเล็กๆนะครับ เพราะว่ามันโดนรุ่นพี่แย่งสารอาหารไปหมด อันนี้ก็มาคุยกันว่าเราจะเลือกยังไง ตัดสินใจยังไงเอาไว้หรือไม่เอาไว้นะครับ นี่ครับอย่างเช่นหน่อตรงนี้ครับข้างหน้าผมถ่ายอยู่ครับนี่ครับใช่ไหมครับ นี่หน่อนี้ เราจะตัดสินใจไว้หรือไม่ไว้นะครับ นี่อย่างนี้หน่ออย่างนี้ครับเนี่ย หน่อนี้ครับ อย่างเช่นหน่อเนี้ยดูนะครับเพราะว่ามันขึ้นมาระดับหนึ่งใบมันก็จะแห้งครับ คือรากมันจะแย่งอาหารเขาไม่ได้นะสู้อาหารพวกลำใหญ่ๆไม่ได้ แย่งหาอาหารกินไม่เก่ง ที่จริงสะดือเขาก็มาจากที่เดียวกันละครับ แต่ทีนี้ว่า ไอ้ลำเนี่ยมันก็แย่งกันนะโอ้อยากโตอยากอะไรใหญ่กูก็ดูดไอ้ตัวนี้เริ่มจะแยกออกเป็นลำของมันเองนะครับ ต่อไปมันก็ถูกไอ้พวกเนี้ย ถูกพวกเนี้ย แย่งอาหารนะครับ อย่างเงี้ยหน่อยอย่างเงี้ย ถอนทิ้งเลยครับ ไม่ต้องเอาไว้แล้วครับ อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมครับ มันเริ่มเหลืองแล้วอีกหน่อยมันก็ตาย เห็นไหมครับเนี่ยมันไม่โตหรอกครับ แบบนี้ไม่โต เอาไว้ก็เป็นภาระลูกหลานเปล่าๆนะ <laughs> เป็นภาระของลำอื่นเปล่าๆแย่งอาหารเขา ไม่ต้องเอาไว้ครับแบบนี้ มันก็มีหลายหลายอันนะครับ หลายอย่างเช่น เดี๋ยวผมให้ดูนี่อย่างเช่น อันนี้นะพอโตมามันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราเอาไว้นะเห็นไหมครับนี่ ลำนี้นี่ครับ ลำนี้เห็นไหมครับ เนี่ย อย่างนี้ก็ไม่โตแล้วก็ตายเนี่ยยอดก็เริ่ม ดูยังไงครับ คือว่าช่วงคอมันถ้าใบออกถี่ๆอย่างเงี้ยนะ ใบถี่ๆขึ้นไปอย่างเงี้ย ไม่ต้องเอาไว้แล้วครับ มันก็จะเป็นไม่เกี่ยวกับหนอนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก็ตายนะครับนี่ อย่างเงี้ยไม่รอดเอาไว้ก็ ไม่สวยทำให้อ้อยกออ้อยไม่สวย ถอนออกเลยนะครับ มันไม่โตครับอย่างนี้ได้หน่อยก็เนี่ยเป็นลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ ที่อ้อยที่ควรเอาออก อย่างนี้เอาออกนะครับ มันไม่ดีครับ เอาไว้ก็ไม่ได้ ใช้ไม่ได้นะครับ ออกมาก็จะตายเป็นต้นๆเตี้ยๆมันไม่โดนแสงแล้วก็ดูดอาหารไม่ทันเพื่อนเขานะครับ นี่มันใช้ไม่ได้อย่างนี้ ต้องเอาทิ้งไป เพราะว่าเราก็จะเลือกนะผมต้องเข้าใจผมเมื่อก่อนผมก็เป็นนะครับเออเอายังไงไว้ดีดีไม่ดีนะ ไอหน่ออ้อยเนี่ยบางที เราจะเอาออกเราว่ามันจะโตไหมเสียดายไหมนะครับ จริงมันก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับหน่อที่มัน กินอาหารไม่ทันเพื่อนนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเมื่อสักครู่ หรือบางครั้งหน่อวัวหน่ออวบๆนะครับมันก็ตายก็มีนะครับหน่ออวบๆเนี่ย มันก็ตายก็มี พอโตมาได้ระดับหนึ่งมันก็จะ ค่อยๆ ชะงักไปแล้วก็ นั่นไปมันอาจจะมีหนอนนะครับพวกไข่ผีเสื้ออะไรเนี่ยนะครับ ไข่ผีเสื้อเดี๋ยวผมหาให้ดู ไหนหน่อใหญ่ๆ หน่อโคนใหญ่ๆนะครับอวบๆอ่ะหน่อเราก็คิดว่าเดี๋ยวก็ออกจริงๆแล้วมันพอมันแทงขึ้นมาได้สักระยะหนึ่ง มันแทงขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วมัน มันก็จะ โคนมันใหญ่แต่ปลายมันก็จะรีบนะแล้วก็ดำๆใบไม่ไหม้อ่ะแล้วก็ ค่อยๆฝ่อก็จะเป็นแต่โคนแหละเป็นอยู่งั้นอ่ะ แล้วก็ไม่โตไม่ยืด เดี๋ยวผมหาไม่มีนะครับตรงนี้ <laughs> ผมถอนออกไปหมดแล้วมั้ง ก็เลยไม่มีเดี๋ยววันหลังถ่ายให้ดูใหม่นะครับ คือบางทีเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจนะ ว่าทำไมมันตายนะครับ <coughs> อย่างเช่นหน่อข้างในนี่เห็นไหมครับเนี่ย นี่เหมือนจะรอดนะอย่างเงี้ย แต่ถ้าเอาพวกนี้ออกมันจะรอดแต่ว่าถ้าไม่เอาออกปุ๊บเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวก็ฝ่อ เดี๋ยวก็ตายตอนนี้ก็ดูดีดูเขียวดูใหญ่อวบนะ แต่ พอสักระยะหนึ่งไอ้พวกนี้มันแย่งอาหารมันหมดแล้วนะหน่อใหญ่พวกนี้มันอยู่ตรงกลางด้วยไง มันจะตายนะครับแต่เราตอนนี้มันถอนยากนะมันกระเทือน ลำอื่นผมจริงไม่ถอนมันเดี๋ยวเอาไปมันก็ฝ่อไปเองรอให้มันแห้งๆแล้วค่อยเอาออก ยังไงมันก็ไม่เป็นลำนะครับอย่างเงี้ยโอกาสเป็นลำมันไม่มีอ่ะเพราะมันอยู่ตรงกลางนะได้รับแสงน้อยโดนแย่งอาหาร แต่ถ้ามันไม่มีลำอื่นอ่ะโอเคมันก็จะโตมันจะได้อาหารจาก เต็มที่มันจะดูดอาหารได้นะได้แสงได้อาหารอะไรเนี่ยจริงๆแล้วมันมีพวกรุ่นพี่มันนะบังมันหมด มันก็เลย ไม่ค่อยโตอ่ะ อย่างนี้ลำนี้เห็นไหมครับว่าจะดูดีมันลำนิดเดียวเนี่ยลำนี้โป้มมือเนี่ย เล็กกว่าด้วย นี่ครับ ก็คุยกันเรื่อยๆเปื่อยๆนะไม่มีอะไรพวกบางที ก็อยากทำคลิปใครก็อยากเห็นคลิปผมบ้างนะเพราะไม่ได้ทำก็นึกว่าเป็นอะไรก็เงียบๆไป ก็ไม่มีอะไรก็ลูกค้าสมาชิกก็น้อยลงน้อยลงนะครับ เพราะว่าได้อ้อยไปก็ไปปลูก ขยายกันได้เยอะๆแล้วแต่ที่จะได้มาก็คือสมาชิกใหม่เนี่ยเพราะว่าอ้อยเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่ครั้งเดียวครับมันลงทุนครั้งเดียวแล้วก็ ใช้ได้ตลอดชีวิตนะ แต่เรารู้จักขยายมันแค่นั้นเองรู้จักจัดการกับมันมันก็อยู่กับเรานานนะอ้อยนะ ผมถึงว่าจะได้สมาชิกใหม่ๆเท่านั้นที่ว่า เข้ามาดูนะ แล้วก็ได้รายได้จาก สมาชิกใหม่ๆส่วนสมาชิกเดิมๆท่านก็ไปปลูกได้ผลผลิตกัน ไม่ใช่แต่ผมคนเดียวนะครับจากคนอื่นที่เขาจำหน่ายพันธุ์เขามีหลายคนนะ บางทีก็ เลิกลากันไปก็มีบางคนเพราะว่า พอได้ไปแล้ว เราก็ไป ขยายต่อมันก็ไม่ซื้อมันไม่ได้ซื้อซ้ำนะครับ ซื้อครั้งเดียว พวก พันธุ์อ้อยนะผมถึง มีพันธุ์อ้อยเยอะครับมีหลายพันธุ์เพราะว่า ใครสนใจที่อยากจะ เลือกหาสายพันธุ์นะสายพันธุ์ใหม่ๆหรือว่า อยากพัฒนาเรื่องอ้อยให้ตัวเองนะ ก็เข้ามาดู มาคุยกันก็ได้ทักทายทักถามกัน เพราะว่า สมาชิกเดิมๆก็อาจจะเคยเห็นคลิปผมไปบ้างนะครับหรือสมาชิกใหม่ๆก็เข้ามาคนมาดูใหม่ๆยังไม่รู้ว่า นะครับว่า ผมทำอะไรขายอะไรนะครับจริงๆแล้วผมขายพันธุ์อ้อยครับจำหน่ายพันธุ์อ้อยนะครับ มีเยอะแยะสนใจอยากจะปลูกอ้อยนะอ้อยสวยงาม อ้อยคั้นน้ำ อ้อยเคี้ยว ปลูกไว้ได้ ถึงผมมาถ่ายให้ดูก่อนนี้เพราะว่าในบริเวณเนี้ยผม บริหารจัดการมันแบบสไตล์ใหม่ครับ มันก็เลย เปลี่ยนสภาพไปบ้างนะก็เลยอยากถ่ายให้ดูว่า มันเป็นประมาณนี้ ซึ่งมันก็ดีครับ เราเข้ามาก็เดินสบายเดินสะดวก นะครับนี่ ก็มาดูกันในสวนอ้อยโอ้ยนั่งอยู่หน้าก็มืด <laughs> เฮ้ยจะหงายอายุมากแล้วครับ นี่ครับในหน่ออย่างเงี้ยครับดูไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่ตาก็ไม่ดี ผมจะให้ดูครับหน่อยังไงที่ว่ามันโผล่ขึ้นมาแล้วมันก็ฝ่อตายนะเป็นหน่ออวบก็มีอย่างนี้อย่างนี้ขายดู เนี่ยครับ นี่ครับตอนแรกๆก็อวบมากเลยครับอันเนี้ยผมก็มันจะนั่นนะ พอไปมาพอฝ่อเดี๋ยวก็ตายแล้วนะข้อมันไม่ยืดเลยนะครับ ถ้าข้อไม่ยืดนี่จบเลยนะตายแน่ๆ ถ้ามันจะเจริญเติบโตเนี่ยไอ้ข้อมันเนี่ยไอ้ช่วงใบเนี่ยลำช่วงข้อมันต้องถี่ต้องห่างๆนะไม่ใช่ถี่แบบนี้นะถ้าถี่แบบนี้จบเลยเนี่ยนะช่วงใบมันนะครับเนี่ย ช่วงใบช่วงนี้มันถี่ถ้ามันจะยืด ถ้ามันจะโตนะมันต้องยืดข้อมันต้องช่วงระหว่างใบจะต้องห่าง แต่ถ้าว่าข้อระหว่างใบไม่ยืดอะดูกี่วันมันก็อยู่เงี้ยไม่ต้องเอาไว้อย่างนี้ก็ไม่ต้องเอาไว้ครับนี่เห็นไหมครับตอนแรกมันอวบมากเลยครับเนี่ยหน่อแบบเนี้ย ผมก็ว่าเออก็เป็นมันโผล่แตกออกมานะ สุดท้ายมันก็อย่างเงี้ยอย่างที่เห็นนะครับ พอมันก็โดนแย่งอาหารครับโดนดูดอาหาร ทั้งที่หน่ออยู่ข้างนอกนะไม่ได้อยู่ข้างในด้วยเห็นไหมครับ หน่ออ้อยเนี่ยบางทีไอ้ลำพี่มันก็ รุ่นพี่มันก็ไม่ได้สนใจน้องนะครับมันต้องเอาตัวมันรอดนะให้โต มันก็ดูดอาหารไป ไอ้รุ่นน้องก็พวกนี้ก็ต้องตายไปนะครับแห้งเหี่ยวไป เนี่ยอย่างนี้ไม่ต้องเอาไว้นะครับเนี่ยเห็นไหมตอนแรกๆก็โผล่มาอวบเลยครับผมว่าก็คาดว่าจะเป็นหน่อนะครับ แต่สุดท้ายมันก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเพราะว่า มันโดนรุ่นพี่แย่งอาหารหมดมันไม่ใช่เป็นโรคเป็นอะไรนะครับแบบนี้เขาไม่ได้เป็นโรคคือมันโดน รุ่นพี่ แย่งอาหารแล้วก็ฝ่อตาย มันก็จะเลือกครับกอหนึ่งว่ามันจะควรจะไปได้เท่าไหร่นะครับในกอหนึ่งของมันมันจะ ธรรมชาติมันจัดสรรมาเพราะว่าจะอาหารเท่าไหร่จะพอกินนะถ้าสมมุติ ไอ้พวกที่อ่อนแอก็ไปนะครับไอ้พวกที่ว่าแข็งแรงก็จะเดินเติบโตต่อไปมันจะไม่ได้ลากกันไปทั้งหมดนะครับ เพราะว่าดังนั้นก็อาหารก็ไม่พอกินนะในหลุมหนึ่งอ่ะ มันก็เลยลงประมาณเนี้ย นี่อันนี้อย่างนี้ผมมาออกนะครับ นี่ถอนออกเลยครับนี่เห็นไหมครับไม่ดี แห้งนะครับอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้เอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็มันแนะนำกันไปเฉยๆไม่มี อะไรมากมายก็บางทีคนที่ไม่รู้ตัดสินใจไม่ถูกว่า หน่อแบบนี้ลำแบบนี้ควรเอาไว้หรือไม่เอาไว้นะครับเพราะว่าบางทีเรา ก็เสียดายนะครับคำว่าเสียดายผมเชื่อว่าทุกคนก็มีนะปลูกอ้อยกันใหม่ๆนะแต่ถ้าปลูกกันเก่าๆแล้วก็ มือเจ๋งๆแล้วก็รู้อะมองแป๊บนึงก็รู้ว่าอันไหนจะเอาไว้ไม่ควรเอาไว้นะครับผม ถ่ายคลิปให้มันได้สัก10 นาทีก่อนเพราะว่า ลงไปถ้าถ่ายน้อยๆคนดูก็ไม่มีนะ ว่าจะทำคลิปเดียวคลิปอะไรก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรลงให้คนเข้ามาดูสักหน่อย ก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมคุยกันเรื่องอ้อยสัพเพเหระไปเล็กๆน้อยๆครับผมสวัสดีครับ